สวัสดีค่ะ แล้วอันนี้คือการ present V T E Chemoprophylaxis ของ Extern นิรนาถแล้ว Extern
ณัฐพัฒน์นะครับผม
ค่ะ ก็ข้อของเรานะคะก็จะเป็นเอ่อ benefit ของการใช้ chemoprophylaxis ในคนไข้ perioperative เอ่อในการเกิด V T E ค่ะ ก็ข้อของเราบอกว่าใน cap ในคนไข้ที่มี Caprini score มากกว่า เจ็ดเอ่อควรใช้ยา chemoprophylaxis เพื่อลดเอ่อ complication ของ V T E แล้วเอ่อคนไข้ที่ Caprini score น้อยกว่าอาจจะมี complication เอ่อเช่น bleeding complication มากกว่า ก็ risk กับ benefit ไม่ค่อยเหมาะกับคนไข้ที่มี Caprini น้อยกว่า เจ็ด ค่ะเอ่อส่วน statement ที่ สอง ก็คือการใช้ compression stocking เอ่อจะ reduce risk ของ V T E ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับคนที่ไม่ได้เอ่อ compare เรื่อง prophylaxis ค่ะเอ่อก็อันนี้คือ Caprini score คร่าวๆนะคะ ก็จะดูเอ่อดูความเสี่ยงของผู้ป่วย เช่นเรื่องอายุเอ่อแล้วดูจะดูเรื่องเอ่อตัว surgery ว่าจะทำ surgery อะไรค่ะ ประมาณนี้เอ่อส่วนเอ่อ discussion เพิ่มเติมจากกลุ่มที่แล้วที่เคยทำ discussion เรื่องนี้นะคะ ก็เอ่ออย่างแรกที่ support เอ่อตัว statement ก็คือเรื่อง Caprini score ค่อนข้าง validate ในหลาย study ค่ะ แล้วการที่ใช้ chemoprophylaxis ค่อนข้างเอ่อก็สามารถ increase risk ของ bleed ได้ค่ะเอ่อส่วนการ dis ส่วนสิ่งที่ disapprove ตัว statement ก็คือเอ่อในโจทย์เขาใช้ Caprini score ตอน สองพันห้า ค่ะ ซึ่งตอนนี้มี paper ออกมาใหม่ แล้วมี Caprini score ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วก็มีหลาย paper ที่ค่อนข้าง validate Caprini ของ สองพันสิบสาม ค่ะ ก็จะมี paper นี้ที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะเอ่ออันนี้คือเอ่อการเทียบระหว่าง Caprini สองพันห้า กับ สองพันสิบสาม นะคะ ก็จะมีเรื่อง B M I ที่เพิ่มขึ้นในปี สองพันสิบสามเอ่อแล้วก็จะมีเอ่อข้ออื่นเอ่อที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าตาม Caprini สองพันสิบสาม เขาก็จะแบ่งไม่ใช่แค่มากกว่า เจ็ด หรือน้อยกว่า เจ็ด ตอนนี้เขาก็จะแบ่งเป็นเอ่อ low moderate กับ high กับ highest risk ค่ะ ซึ่ง low risk ก็จะถือว่า Caprini score หนึ่งถึงสอง ค่ะ แล้วก็เขาก็จะ recommend ว่าให้ใช้ compression boot หรือการใช้ยาค่ะ ถ้าเป็น moderate ก็คือได้ Caprini สามถึงสี่ ค่ะ ก็คือให้ใช้ตัว compression boot หรือว่าให้ low dose heparin หรือ low molecular weight heparin ค่ะเอ่อ เอ่อเอ่อ risk ที่ สาม ก็คือ high risk ค่ะ ก็จะเป็นได้ Caprini score ห้าถึงแปด ค่ะ ก็จะเป็นการ recommend ใช้ compression boot และการให้ยา low dose heparin หรือ low molecular weight heparin ค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วเอ่อ category highest risk ค่ะ ก็จะเป็น Caprini score มากกว่า เก้า ค่ะ อันนี้เขาก็ recommend ให้ใช้ compression boot และ low dose heparin หรือ low molecular weight heparin ค่ะ ให้เป็น สามสิบ วันค่ะ ก็เราควรเอ่อก็จากวิจัยนะคะก็เอ่อตัว statement ค่อนข้าง validate ค่ะเอ่อแต่แค่มีบางอย่างที่เปลี่ยนด้วยเอ่อการที่มีการเปลี่ยนของ Caprini score ค่ะเอ่อก็เราควรใช้วิธีอะไรในการป้องกัน V T E ในระหว่างการผ่าตัด ก็จะตามตัว Caprini score เช่นกันค่ะ อันนี้ก็มาจากเอ่อ SAGES guideline ค่ะเอ่อถ้าเป็นกลุ่ม moderate ก็ควรที่จะมี chemi- เอ่อ mechanical prophylaxis ค่ะ แล้วก็มี chemical หรือ chemical prophylaxis แล้วส่วน high risk จะใช้ dual ทั้งคู่ค่ะ ก็จะมีทั้ง chemical กับ mechanical prophylaxis ค่ะ
ก็ในโรงพยาบาล Ramathibodi นะครับ เราก็จะทำอย่างไรแล้วก็เหมาะสมไหมนะครับ ก็คือของในโรงพยาบาล Ramathibodi V T E Risk Assessment ก็คือจะมีใบประเมินเลยครับว่าเอ่อคะแนนออกมาเป็นเท่าไหร่ แล้วก็โดยโดยเราจะประเมินแบบอย่างที่เพื่อนพูดครับ เป็นอายุแล้วก็เป็นประวัติความเสี่ยงอ่าที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นตารางของอ่า Caprini ของปี สองพันสิบสาม ครับ แล้วก็นำคะแนนที่ได้นะครับผม มาประเมินว่าเป็น risk แบบไหนว่าเป็น very low low moderate หรือว่าเป็น high ครับผม ก็คือถ้าคะแนนอยู่ที่ศูนย์ก็จะเป็น very low เขาแนะนำให้เป็น early ambulation ครับ โดยระยะเวลาก็คืออยู่ในช่วงการที่นอนโรงพยาบาลครับผม แต่ถ้าคะแนนอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ก็จะอยู่ในช่วง low risk level ครับ ก็คือแนะนำให้เพิ่มเป็น mechanical prophylaxis เพิ่มครับ แล้วก็มี early ambulation เหมือนเดิม โดยระยะระยะเวลาเป็นการ admit ในโรงพยาบาลครับผม ถ้าคะแนนอยู่ที่ สามถึงสี่ ครับผม อยู่ที่ moderate risk level ครับ ทางโรงพยาบาลก็คือจะเริ่มเพิ่มเป็น pharmacoprophylaxis ครับ เป็น enoxaparin สี่สิบ มิลลิกรัมกับเฮปาริน ห้าพัน unit ครับ sub-Q T I D ครับผม แล้วก็ยังคงอ่ายังเป็นบวกลบเรื่องของ mechanical prophylaxis ครับ แต่ว่ายังมีเรื่อง early ambulation ครับ ระยะเวลาก็เป็นในการ admit โรงพยาบาลใน visit นั้นๆครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็นคะแนนมากกว่า ห้า สกอร์ของ Caprini ครับผม ก็จะเป็นอยู่ในช่วง high risk level ครับ ก็คือจะให้ทั้งหมดเลยเป็นทั้ง pharmacoprophylaxis mechanical prophylaxis แล้วก็ early ambulation โดยระยะเวลาจะแยกเป็นผู้ป่วยที่ไม่เป็นมะเร็งครับ ก็จะเป็น หนึ่งถึงสิบ วัน แล้วก็ผู้ป่วยถ้าเป็นมะเร็งก็จะเป็น ยี่สิบแปด วันครับผม
ก็การที่ทำเอ่อแบบนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็ตาม guideline ค่ะ
ครับผม ต่อไปก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Novel Oral Anticoag Therapy หรือว่า NOAC นะครับผมก็คือการให้ anticoag ในช่วงอ่า post op ก็คือจะให้ในช่วงกรณีที่มี bleed bleeding risk สูงครับ ในกรณีที่ต้องต้องผ่าตัดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยอ่ามี absolute contraindication ก็คือมี active hemorrhage ครับ แล้วก็มีเรื่องของ severe trauma ครับผม ส่วน relative ก็อาจจะมีพวก intracranial hemorrhage craniotomy ใน สอง สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับผม complication ที่เกิดขึ้นถ้าเป็น minor ก็จะเป็นพวก wound hematoma หรือว่าเป็น hematuria หรือว่าเป็นเอ่อ drain site bleeding ครับผม ถ้าเป็น major อาจจะเป็นพวก intervention หรือว่า packed red cell มากกว่า สอง U ครับผม โดยขนาดยา anticoag หรือว่าการบริหารในการรักษา acute V T E ครับผมก็จะมีของ Vit K แล้วก็เอ standard จะเป็น Vit K ครับ โดยระยะเวลาจะให้ช่วง initial phase ถึง ห้า วัน แล้วก็ maintenance phase ถึง สามถึงหก เดือนครับผม ส่วนยาอื่นๆก็จะมีอ่า dabigatran อ่า rivaroxaban rivaroxaban apixaban แล้วก็ edoxaban ครับผม
ค่ะแล้วข้อสุดท้ายนะคะ ตัวโควิด สิบเก้า เปลี่ยนการ management ของการ V T E prophylaxis ยังไงก็มี paper ที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่เทียบเรื่อง Caprini score ในผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกันนะคะ ในการติดเชื้อโควิดก็มีเพิ่ม risk thromboembolism ได้ ซึ่งก็เคยมีกลุ่มก่อนหน้านี้ แล้วก็มี paper ก่อนหน้านี้ที่อธิบาย risk อันนี้ แล้วก็เป็นแบบ meta analysis ที่เห็นได้ชัดเจนว่าโควิดก็เพิ่ม risk ได้ค่ะ ส่วน paper นี้เป็นการเทียบ Caprini score original Caprini score กับ modified Caprini score ที่เพิ่ม point ให้ตัวโควิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น modify Caprini score ที่ paper นี้ทำนะคะ จะมีเรื่องของโควิดที่เพิ่มขึ้นมาจะได้ สอง แต้ม โควิดที่เป็น asymptomatic จะได้ สอง แต้มค่ะ แล้วโควิดที่ symptomatic จะได้ สาม แต้ม แล้วก็โควิดที่มี symptomatic แล้วก็มี D-dimer positive จะได้ ห้า แต้มเพิ่มมาค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้ว paper นี้สรุปได้ว่าการจากการเทียบไม่มี significant difference ระหว่างการใช้ modified Caprini score ที่เพิ่มตัว โควิด สิบเก้า หรือ Caprini score ตามปกติค่ะ ก็คือในคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือคนไข้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็คือไม่ต้องเปลี่ยน management อะไรเพิ่มเติมค่ะ แต่ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็คอย re-evaluate ตัว Caprini score เพิ่มค่ะ ในระหว่างการ